โคตรโหดอ่ะ
มา Playboy สนามหนึ่งนะโดย ทางด้าน เจ้าต้นนะ
ทุ่มหยอดมาออกขวาเลย โอ้โหมิชชั่นจ่อๆไม่เข้าครับ ตรงนี้ก็ออกหลังไป
อ่า The Mission จะทิ้งลูกนี้ เรื่องน้ำนะฮะ รบกวนไปซื้อกันเองได้เลยนะฮะ เรื่องน้ำนะรบกวนไปซื้อกันเองได้เลยนะฮะ เพราะทีมมันเยอะนะแล้วยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยฮะเดอะมิชชั่นขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์นะ
แดนซ์ คัฟเวอร์ จิ๊กโก๋สามช่า
อ่าสนามที่สอง ยกยาวๆมาโป่งสกัดไว้ได้ มา สายตุลาไหลมาไปยิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหไม่น่าเสียดายให้วันนี้ ห่างขนาดนี้ <laughs> ยกมา เฮดเอ็มเรื่องวันนี้ แล้วระดับที่หนึ่งฮะ หนีเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้ว บอลอยู่ที่เดอะมิชชั่นจะไปเองลุยแล้วเกี่ยวไว้ได้ฟาวเพย์บอย เดอะมิชชั่นยกยาวๆมามง มาเป็นบอลของด้านเดอะมิชชั่นเดอะมิชชั่นยังดึงอยู่ยังบนได้อยู่ แทงมาตรงกลางยี่สิบเอ็ดพีเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้หัวตูปัดทิ้งไม่ได้แล้ว ยังไง Playboy ยังไม่เคลียร์แล้วคุณคีกันอยู่ระวังด้วยด้านหลัง แล้วได้ฝาประการมองว่าเข้าไปด้านหลังฮะแล้วเล่นเร็วมาระวังด้วย อ่าสนาม ที่สองที่สายตุลาตีไข่แตกฮะเสมอฮะ มาสองต่อสองฮะ ไป เอ้ย ไอเกมบอกสองสองไอ้แต่กูก็ไม่ได้ดู <laughs> มีอะไรเคลียร์เกมเลยฮะ เอส เอ็ม นำอยู่สองตัวหนึ่งนะตอนนี้ เดี๋ยวดูหนามอื่นกัน มาเดอะมิชชั่นยิงลูกนี้ออกหลังเลยฮะ Playboy อ่ะ Playboy มาครบแล้วตอนนี้ เดอะมิชชั่นมาทางขวา เดอะมิชชั่นเปิดมา ทางซ้ายสิบสอง สิบสองยังไงยังหาตัวจ่ายอยู่ ตัดเข้าในมาแล้วเปิดมาลูกนี้แล้วลึกเลยฮะออกหลังเอง สนามที่สองนะเรื่องเวลานะถามกรรมการได้เลยนะเพราะตอนนี้ยังไม่มี scoreboard จับเวลานะอยากรู้กี่นาทีแล้วถามกรรมการได้เลยนะครับ ใครจะเปลี่ยนตัวจะอะไรถามกรรมการไว้ก่อนได้เลยนะครับ
แดงอาโดจิโกสามช่า
ฮะ อะไรนะ <laughs> ระวังกันด้วยฮะ มาที่ Playboy โยกยาวๆมาวันนี้เอาแล้วบอลมันสปินนะเข้าพี่ขุนเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้แล้วเข้ามือผู้รักษาประตู แล้วยังไงฮะ กรรมการมองว่า คืนหลังฮะ แล้วเป็นลูกแฮนด์บอลนะสองจังหวะฮะไม่ใช่จุดโทษนะฮะ อ่าเป็นการคืนบอลผู้รักษาประตูว่าเป็นฟาวล์โดยอ้อมแล้วสองจังหวะแล้วฮะ ยิงแล้วดูที่มือกรรมการกรรมการจะยกชูมือเป็นสัญญาณว่าสองจังหวะนะฮะ กำแพงไม่เดินก่อนนะเดินก่อนมันเล่นใหม่นะถ้ายังไม่เคลียร์ลูก ไหลไปวันนี้แล้วยิงติดนะ ยิงอีกทีลูกนี้ผู้รักษาประตูปัดทิ้งไม่ได้ฮะ ได้เป็นลูก ลูกอะไรฮะคอนเนอร์ฮะ อ่าเปิดมาวันนี้เคลียร์ไว้ได้ แล้วระวังกันด้วยนะเพย์บอยกระโดดมาด้านซ้ายแรงแล้วออกข้างไป ทุ่มยาวๆมาจังหวะนี้แล้วรับไม่ได้ฮะเข้ามือเหรอตัวของด้านเพย์บอยดูเพื่อนกันนะดูเพื่อนกันนะเพื่อนเจ็บป่ะฮะเพย์บอย อ่าจังหวะชนกันนะ
โอลานยกครับ เจ้านันรับไว้ได้นะฮะ ไปดูสนามที่หนึ่งนี่ก็ยัง สองศูนย์ อยู่ครับเดอะมิชชั่นตอนนี้นี่ทางด้านเพย์บอยมีตัวครบแล้วนะพี่เปาก็ลงมาแล้วด้วยนะครับได้พักแมตช์หนึ่งแล้วเตะต่อนะฮะ ลูกนี้เข้าในมาแล้วกดทันทีอ่ะพี่ขุนด้วยซ้ายนะ ได้สองเท้าเลยนะพี่ขุนไปดูสนามที่สองครับอ่าแล้วแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดครับเนียนจริงครับเจ้าไบครับ เป็นนักเตะที่บอกว่าฟอร์มดีจริงครับ แล้วบอกว่าอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตค้าแข้งแล้วเพราะว่าเป็นเอดระยะสุดท้ายนะครับแล้วเล่นกีฬาเยอะครับบรรเทาอาการเอดได้ครับทำให้ตายช้าลงนะครับ บอกแล้ววันนั้นนะฮะไปให้ใส่ถุงใส่ถุงนะครับ ลูกทุ่มครับ เอช เอ็น ที ดับเบิลยู เข้าในมาที่อุ้ย ถือหลังฮะ ต้น เอช เอ็น ก็ขั้วแชมป์เหมือนกันนะพลาดไม่ได้นะครับ อย่างที่สายสุรานี่เก็บมาเก้าคะแนนเต็มในสามแมตช์หลังขึ้นมาจากท้ายตารางนะครับ มาอยู่อันดับที่หกแล้วนะครับ กราบนิมนต์หลวงพี่เลยนะครับเรียนเชิญด้านนี้เลยนะหลวงพี่นะฮะ ที่บวชนี่ไม่ได้อะไรนะไปเย็ดชีนะครับ กิ๊กมาที่เรากิ๊กเปียบอก ถือว่าระงมเลยกันนี้ เขาบอกรอจังหวะนี้มานานแล้ว ลูกทุ่งกับเพย์บอยพี่ขุนพี่ขุนเข้าซ้าย แย่งกันเดอะมิชั่น ขึ้นมาได้ไหมเอาละเกมสวนเดอะมิชั่นแหวกแหวกจะแหวกไม่ผ่านครับ เจ้าอู๋ออกไป
แดนชาโดฮิปโปสามชา
This is fucking electro, dude. This is fucking electro, dude. This is fucking electro.
มีใครเห็นกระดาษ เอ สี่ แผ่นใหญ่ๆป่ะฮะ
Now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Everybody now let me see your hands up. Right now, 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 right now.
แดนชาโด
เออ
ฮิปโปสามชา
มีใครเห็นกระดาษ เอ สี่ ไหมฮะ มีใครเอากระดาษ เอ สี่ ไปไหมฮะอาจารย์หนึ่งกระดาษ เอ สี่ ไปเปล่า ไม่ได้ไปเหรอ ทำอะไรอ่ะ ไม่ไหวนะเช็คสมองนะ อ่าเพย์บอยยกยาวๆมาวันนี้มง เกี่ยวได้พี่ขุนพี่ขุนดึงอยู่ อ่า เอาละหมอหมดเวลา หมด เพลงดังไปเหรอ เออไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ได้ยินเลยไม่รู้เนี่ย เป่า